ที่จะเป็นรัฐบาลของประชาธิปไตย ให้โอกาสประเทศไทยได้เดินไปตามครรลองของประชาธิปไตย ให้พวกเรามีความหวัง ให้พวกเรามีความฝัน ให้ประเทศไทยก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม วันนี้ขอบคุณประชาชนทุกๆคนมาก ขอบคุณสสทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณสกจากพรรคก้าวไกลทุกคนที่มางานในวันนี้ และขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ฝั่งทางนู้นครับ
ในประวัติศาสตร์
ที่
วันที่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
13 นี้ วันที่ 13 นี้
ใช่ครับ
มาช่วยให้กำลังใจกันค่ะ
ค่อยๆก็ได้ครับพี่เพราะพี่ทิมอะแกอยู่ถึงประมาณ 2 ทุ่ม
มาช่วยให้กำลังใจกัน ให้สสของก้าวไกลทุกคน
ไม่ยังไม่ต้องไปเบียดก็ได้ครับเดี๋ยวเป็นลมเปล่าๆค่อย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 ๆไปก็ได้ครับ
ได้พูดชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
ระวังไม่มีอากาศนะหนู
30 ของประเทศไทยณวันนี้ ไม่ต้องรีบ พิธามีเวลาอยู่กับพวกเราอีก 4 ปีในฐานะนายกรัฐมนตรี เราจะถ่ายรูปเมื่อไหร่ก็ได้เลยค่ะ แต่วันนี้ ขอความเป็นระเบียบอุ๊ยตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่ไม่เบียดกันขึ้นมาเนาะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่ให้น้องๆเจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนระวังด้วยนะคะ ระวังกระเป๋าของตัวเองด้วยนะคะ ระวัง